หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟีฟ่าออนไลน์ สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย New Suzuki Swift จี แอล Plus เท่แบบ Unlimited ด้วยชุดแต่งรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ แดงเดือดที่ประเทศไทยหนนี้ เอส เอฟ จัดเต็มแน่นอน ชมสดไปพร้อมๆกัน รายละเอียดอยู่ที่ใต้วิดีโอครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เข้าสู่ครึ่งปีหลังอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคม วันนี้สมาชิกท่านไหนลุ้นสลากกินแบ่งขอให้เฮงๆรับโชคต้นเดือนกันทุกคน และมีเงินใช้ตลอดทั้งเดือน ขอบคุณทุกการรับชมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเรา เป็นพลังให้แมนยูสู้ตายนำเสนอเนื้อหาของทีมรักต่อไป แมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวเปิดเผยรายชื่อนักเตะแมนยูไนเต็ดที่จะกลับมาซ้อมกับทีมสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ติดทีมชาติในฟีฟ่าเดย์หนล่าสุดทำให้ได้พักเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ประกอบด้วยคริสเตียโน โรนัลโด แฮร์รี่ แม็กไกวร์ บรูโน่ แฟร์นันเดส ราเฟล วาราน เดโก ดาโล อเล็กเตเลส เอริก บายี่ สกอตต์ แม็กโทมิเน เจมส์ การ์เนอร์ เฟร็ด ฮันนิบาล เมบี้ ฟาคุนโด เปสซี่ และแอนโทนี อีแลงกา หนึ่งในแข้งที่จะกลับสู่ทีม บรูโน่ แฟร์นันเดสให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนร่วมซ้อมปรีซีซั่นกับกุนซือใหม่เอริก เทนฮาก และเพื่อนๆทัพผีแดง แสดงความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมที่จะพาทีมประสบความสำเร็จ ผมเชื่อว่าสโมสรจะกลับสู่ตำแหน่งที่สมควรได้รับ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมเลือกเซ็นสัญญาฉบับใหม่ ผมและยูไนเต็ดมีบทสนทนาที่ยาวนาน ไม่เกี่ยวกับสัญญาอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับอนาคตของทีมด้วย อาจจะไม่ใช่ฤดูกาลใหม่ที่ทำได้ทันที แต่มันจะเป็นไปตามขั้นตอน ผมคิดว่าสโมสรจะทำได้ในสักวัน ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงหวังว่าทีมจะดีขึ้น เมื่อถูกถามถึงสถานการณ์ของคริสเตียโน โรนัลโด ผมได้คุยกับเขาเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ดังนั้นผมคาดหวังว่าจะได้เจอโรนัลโดในวันที่ สี่ กรกฎาคม สำหรับการฝึกซ้อมปรีซีซั่น ผมคิดว่ายูไนเต็ดจะไม่ยอมปล่อยนักเตะชั้นยอดอย่างคริสเตียโนออกจากทีม มาดูข่าวที่หลายๆคนลุ้นแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดเซร์กิโอ โรเมโร อดีตผู้รักษาประตูปีศาจแดง ที่เลือกไปค้าแข้งกับเวเนเซียทีมในอิตาลีว่าเจ้าตัวสนใจกลับมาเฝ้าเสาให้แมนยูไนเต็ดอีกครั้ง แหล่งข่าวใกล้ชิดนักเตะเผยว่าตัวผู้รักษาประตูจอมเก๋า ยังคงรักปีศาจแดงและมีความคิดที่จะกลับสู่ทีมหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม ก่อนหน้าที่จะย้ายออกไปนั้นภรรยาของเขาไม่ค่อยพอใจนัก ที่ยูไนเต็ดปฏิเสธการย้ายทีมในตอนแรก จนรอให้สัญญาหมด สถานการณ์ตอนนั้นเป็นช่วงที่ทีมดึงดีแฮนเดอร์สันกลับมาพอดี ตอนนี้ดีนกลับไปยืมตัวอีกครั้งกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ต้องรอติดตามว่าเอริกเทนฮากจะยกระดับขุมกำลังผู้รักษาประตูอย่างไร เพราะมีดาวรุ่งที่รอโอกาสอยู่เหมือนกัน นักเตะฝั่งขาออกที่อาจจะทำให้ทีมได้งบเพิ่มเติมอย่างอันเดรส เปร่า บรูโน่ อันดาเด เทียร์สองจากดาโซน ออกมารายงานไม่กี่วันก่อนว่าฟูลแลมบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับแมนยูไนเต็ดในการซื้ออันเดรส เปเรล่า แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทั้งตัวนักเตะและสโมสร ล่าสุดเฟร็ด คาลเดรา นักข่าวจาก ที เอ็น ที Sport บราซิล ระบุสัญญายืมตัวระหว่างเปเรล่ากับฟลาเมงโกสิ้นสุดลงแล้ว และนักเตะได้รับอนุญาตจากแมนยูไนเต็ดให้พักผ่อนหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นจะคุยเรื่องรายละเอียดการย้ายไปฟูลแลม เปเรล่าให้สัมภาษณ์พูดถึงอนาคต ผมไม่ใช่คนตัดสินใจ สโมสรจะตัดสินใจเรื่องนี้ ผมจะรอดูว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมและทีม ช่วงเวลากับฟลาเมงโกยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ผมจะไปพักผ่อน เราจะได้รู้กันเร็วๆนี้ เรื่องราวของคู่แข่งกับนักเตะที่หลายคนอยากได้และเคยมีข่าวกับยูไนเต็ด แต่สุดท้ายแล้วปีศาจแดงไม่ได้เดินเครื่องอย่างจริงจัง เป็นสเปอร์ที่คว้าไปครอง ริชาร์ลิสันบรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทัพไก่เดือทองเรียบร้อย โดยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก สิบ ล้านปอนด์ ตามรายงานจากเดวิดออนสตีนเทียนหนึ่ง The Athletic เงื่อนไขสัญญาส่วนตัวไม่มีปัญหา อันโตนิโอคอนเต้เสริมทัพได้น่ากลัวมากๆ มีทั้งเฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ อีวาน เปริซิต อีบิซูมา และล่าสุดริชาร์ลิสันที่ดึงมาจากเอเวอร์ตัน เป็นทีมที่น่าจับตามองลุ้นเบียดแย่งแชมป์กับแมนซิตี้และลิเวอร์พูล ประเด็นที่เป็นเรื่องฮือฮาเมื่อคืนจากกระแสข่าวที่ยูไนเต็ดเปลี่ยนแปลงเรื่องการซื้อขายนักเตะ ทั้งไม่ปล่อยข่าวหลุดออกมามากนัก แม้ดิวแฟรงกี้ เดยองและทะเลลมาเลเซียยังไม่เปิดตัวทางการ แต่ก็มีสิ่งที่ทำให้แฟนๆยิ้มออกและมั่นใจมากขึ้น แฟรงกี้ ลิซันโด และแอนโทนีได้เข้าไปกดไลค์รูปช่วงซ้อมปรีซีซั่นของดอนนี่ ฟันเดเบก นี่เป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้นที่ทำให้แฟนๆมีความสุข ทั้งสามมีข่าวกับยูไนเต็ดมาตลอด และคาดว่าจะเป็นขุมกำลังในการสร้างทีมของเอริกเทนฮาก ซึ่งอาจเป็นเพียงการกดไลค์ตามปกติของเพื่อนร่วมอาชีพ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือในรายของแฟรงกี้ ดิยอง ได้เปลี่ยนข้อมูลโปรไฟล์ของ Instagram ส่วนตัว ตอนแรกมีการใส่ชื่อบาร์เซโลนาเอาไว้ แต่ตอนนี้เขาได้ลบออกจากหน้าโปรไฟล์เรียบร้อย ส่งสัญญาณว่าเตรียมร่วมทัพปีศาจแดงแบบเต็มตัว จากกระแสข่าวเรื่องการเปิดตัวในสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดและการประกาศดันดิวนั้น ขอให้ทุกท่านติดตามจากนักข่าวระดับสูงเพื่อความมั่นใจและความถูกต้องของแหล่งข่าว สิ่งสำคัญคือสโมสรพยายามเปลี่ยนวิธีการทำงาน เพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยม และส่งผลดีกับอนาคตระยะยาว แม้อาจจะต้องอดทนรอก็ตาม ความสำเร็จไม่อาจใช้ลิฟต์เพื่อไปถึง แต่สิ่งที่ต้องคำนึงคือพึ่งตัวเอง และทำมันให้ได้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ